ว้าว ทุกคน มีอะไรมาฝากอีกแล้วอ้าวเปิดดูเปิดดูคืออะไรเอ้าหนึ่งสองสาม ว้าวอันนี้เป็นอะไร เชียร์
ชีส
แกะดูแกะดูเอามาลองดูเอา โอเคนี่ ว้าวโอ้โห ว้าวด้านหลังเป็นอะไรนี่
ด้านหลัง
เป็นชีสชีสชีสเอ้าชีสนี่ ชีสนึกว่า เอามีชีสมีด้านเดียวโอ้โห
เขาบอกมาอยู่ตรงนี้
item ของพวก
ด้าน
เรา
ของหายาก
ใช่
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
ว้าวเป็นไง
ชีสกลิ่นชีสหนึ่งหอมนมไม่ใช่
เอาก็ เป็นไงแก้ว
อร่อย
ขอด้วยนะ โอเค ไปแล้วไปแล้ว